สวัสดีครับที่เข้ามารับชมในช่องนจิต วันนี้นจิตจะนำเสนอผักที่มีประโยชน์ เกี่ยวกับบำรุงสายตา เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้สายตาเยอะ เลยอยากมาบอกสาระดีๆเกี่ยวกับผักบำรุงสายตาครับ ผัก 3 อย่างที่บำรุงสายตาที่เรารับประทานแล้วดีมีประโยชน์ มีผักอะไรบ้างเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับ และในยุคที่เราใช้สายตาเยอะ มองแสงไฟ แสงแดด แสงจ้า เหล่านี้มักจะทำให้เรารู้สึกเคืองตา และไม่สบายตา และบางครั้งตาพร่ามัว เกิดจากอาการเราใช้สายตาหนักเกินไปครับ สายตาของเราต้องการสารอาหารที่เรียกว่าเบต้าแคโรทีน ซึ่งนับว่าเป็นสารอาหารสำหรับร่างกาย บอกได้เลยว่าเบต้าแคโรทีนสำคัญ อาหารที่มีอยู่ก็ในผักซะส่วนใหญ่ครับ ผัก 3 อย่างที่จะมาแนะนำในวันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดี เพื่อจะมาตอกย้ำให้เรารู้ว่ามีประโยชน์จริงครับ เราไปดูกันเลยครับ ผักชนิดแรกก็คือผักบุ้งจีนครับ ผักบุ้งจีนช่วยบำรุงสายตา ที่เราได้ยินมามีคนพูดว่าผักบุ้ง กินผักบุ้งแล้วดีต่อสายตา ล้วนแต่เป็นความจริงครับ เพราะว่าผักชนิดนี้อุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์ วิตามิน A และลูทีน ซึ่งล้วนแต่มีประโยชน์ และยังมีแร่ธาตุวิตามินต่างๆ ที่ช่วยดูแลสุขภาพดวงตาอีกครับ ทำให้ผักนี้ได้รับความนิยมนำมาทำอาหารบริโภคกันเป็นจำนวนมากครับ 2 ครับ ฟักทอง ฟักทองเต็มไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน E มีส่วนช่วยในสิ่งต่างๆ และที่สำคัญช่วยบำรุงสายตาครับ จากงานวิจัยรวมไปถึงวิตามินซี วิตามิน E มีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันเซลล์ดวงตาได้ดีครับ ซึ่งวิตามินต่างๆล้วนพบอยู่ในฟักทองครับ ที่มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคต้อและโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ครับ จึงเป็นผักที่คนนำมาทำอาหารรับประทานแล้วมีประโยชน์ในการบำรุงสายตาครับ 3 ครับ แครอท ประโยชน์ของแครอทเต็มไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน หนึ่งในวิตามินที่ร่างกายต้องการ อีกทั้งมีประโยชน์ช่วยในการบำรุงสายตา โดยเฉพาะเนื้อเยื่อชั้นในของดวงตาที่เรียกว่าเรตินา ซึ่งการรับประทานแครอทจะทำให้เรามองเห็นได้เป็นปกติ และยังถนอมบำรุงสายตาได้ดีครับ จึงเป็นผักที่ควรจะนำมารับประทานอยู่เป็นประจำเพื่อถนอมสายตาและบำรุงสายตาได้ดีครับ และ 3 อย่างนี้ก็คืออาหารที่มีอยู่ตามท้องตลาด ว่ามีประโยชน์ในการบำรุงสายตา บำรุงสุขภาพ อย่าลืมหามารับประทานกันนะครับ เนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ นจิตจะได้เอาคลิปมาลงในคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ